คนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีเส้นผ่ามือตัดกับนิ้วโป้งนั้น ชะตาชีวิตในรอบปีนี้มีพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสทางการเงินที่ชัดเจน เท้าทีละก้าวจะพบช่องทางรับทรัพย์ที่ไม่คาดคิด ความหมายของเส้นผ่ามือนี้บ่งบอกถึงพลังการดูแลจัดการทรัพย์สินที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม ใครที่มีลักษณะเช่นนี้ มักได้โชคจากธุรกิจเล็กๆ ขยับขยายเป็นงานที่มีรายได้มากขึ้น หรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เริ่มจากทุนไม่มาก แต่เติบโตเร็ว อย่าประมาทกับโอกาสเล็กๆ เพราะหลายครั้งเงินก้อนใหญ่จะมาจากจุดเริ่มต้นที่คนอื่นอาจมองข้าม การงานในภาพรวมจะเป็นไปอย่างราบรื่น หากรู้จักรักษามาตรฐานและไม่ประมาท ผู้ที่ยังหางานอาจได้งานที่ตรงกับความถนัดและมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ผู้ทำธุรกิจมีโอกาสขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะการเชื่อมความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนใหม่ แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่มาจากความรีบเร่งหรือความโลภ เพราะแม้โชคลาภจะเข้ามา แต่หากไม่จัดการอย่างเป็นระบบ รายจ่ายซ้อน รายรับอาจไหลออกเร็วเท่าที่ไหลเข้า ด้านการเงินจะมีจังหวะรับทรัพย์ชัดเจน มีโอกาสได้รับเงินก้อน หรือผลตอบแทนจากงานพิเศษ และการลงทุนระยะสั้นถึงระยะกลาง การออมและการวางแผนภาษีจะช่วยให้ฐานเงินมั่นคงยิ่งขึ้น แนะนำให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งเป็นสำรองฉุกเฉิน และอีกส่วนสำหรับลงทุนที่คุณศึกษาอย่างถี่ถ้วน หลีกเลี่ยงการใช้หนี้เพื่อหวังผลกำไรเร็วเกินไป แม้เส้นผ่ามือนี้จะทำให้เงินไหลเข้าบ่อย แต่ก็มีแนวโน้มที่ค่าใช้จ่ายจะตามมาหนักถ้าไม่ระมัดระวัง การมีบัญชีแยกสำหรับเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว จะช่วยให้มองภาพการเงินได้ชัดกว่าเดิม ด้านสุขภาพโดยรวมถือว่าดี แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ใครที่ทำงานหนักจนข้ามวันข้ามคืน ควรหาเวลาให้ร่างกายได้ชาร์จใหม่ การออกกำลังกายเบาๆ และการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเป็นประจำ จะช่วยป้องกันปัญหาเล็กๆ ที่อาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้ ระวังระบบทางเดินอาหาร และกล้ามเนื้อที่อาจอ่อนล้าจากท่าทางการทำงานที่ไม่ถูกต้อง จัดสรรเวลานอนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการบริโภคของหนัก หรือเครื่องดื่มที่กระทบการนอนเป็นประจำ ความรักสำหรับคนมีเส้นผ่ามือแบบนี้ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเติบโต หากมีคนรักอยู่แล้ว จะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่มั่นคง มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีข่าวดีทางคนในครอบครัวสำหรับบางคู่ ส่วนคนโสดมีแนวโน้มพบคนที่เข้ากันได้จากกิจกรรมสังคมหรือการทำงาน แต่อย่าลืมพิจารณาคุณค่าและความตั้งใจของอีกฝ่ายมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว หากมีปัญหาเกิดขึ้น ให้พูดคุยด้วยความจริงใจและเปิดใจรับฟัง เพราะการสื่อสารที่ชัดเจนจะช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านช่วงท้าทายไปได้ การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้จะส่งเสริมความเป็นอยู่ให้สงบ และเปิดทางให้โชคลาภไหลมา การถวายที่เหมาะสมคือการทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพราะการทำบุญด้วยเจตนาดีจะสะท้อนกลับมาเป็นโอกาสและคนดีในชีวิต การสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ และการบูชาพระพุทธรูปด้วยความเคารพ จะเสริมสร้างความมั่นคงทางใจ ทำให้การตัดสินใจทางการเงินและการงานชัดเจนขึ้น หากต้องการไหว้บูชาเป็นพิเศษ ให้เลือกวันพระหรือวันมงคลที่คุณรู้สึกสงบและตั้งใจจริง อย่าให้เป็นเพียงพิธีกรรมที่ทำเพราะเห็นผู้อื่นทำ แต่จงทำด้วยความตั้งใจและความกตัญญู ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และผู้ใหญ่มีความสำคัญอย่างยิ่ง การแสดงความเคารพและการขอคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณไม่เสียเวลาเดินผิดทาง การกราบไหว้ คนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีเส้นผ่ามือตัดกับนิ้วโป้งนั้น ชะตาชีวิตในรอบปีนี้ มีพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสทางการเงินที่ชัดเจน เท้าทีละก้าวจะพบช่องทางรับทรัพย์ที่ไม่คาดคิด ความหมายของเส้นผ่ามือนี้ บ่งบอกถึงพลังการดูแลจัดการทรัพย์สินที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม ใครที่มีลักษณะเช่นนี้ มักได้โชคจากธุรกิจเล็กๆ ขยับขยายเป็นงานที่มีรายได้มากขึ้น หรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เริ่มจากทุนไม่มาก แต่เติบโตเร็ว อย่าประมาทกับโอกาสเล็กๆ เพราะหลายครั้งเงินก้อนใหญ่จะมาจากจุดเริ่มต้นที่คนอื่นอาจมองข้าม การงานในภาพรวมจะเป็นไปอย่างราบรื่น หากรู้จักรักษามาตรฐานและไม่ประมาท ผู้ที่ยังหางานอาจได้งานที่ตรงกับความถนัดและมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ผู้ทำธุรกิจมีโอกาสขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะการเชื่อมความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนใหม่ แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่มาจากความรีบเร่งหรือความโลภ เพราะแม้โชคลาภจะเข้ามา แต่หากไม่จัดการอย่างเป็นระบบ รายจ่ายซ้อน รายรับอาจไหลออกเร็วเท่าที่ไหลเข้า ด้านการเงินจะมีจังหวะรับทรัพย์ชัดเจน มีโอกาสได้รับเงินก้อน หรือผลตอบแทนจากงานพิเศษ และการลงทุนระยะสั้นถึงระยะกลาง การออมและการวางแผนภาษีจะช่วยให้ฐานเงินมั่นคงยิ่งขึ้น แนะนำให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งเป็นสำรองฉุกเฉิน และอีกส่วนสำหรับลงทุนที่คุณศึกษาอย่างถี่ถ้วน หลีกเลี่ยงการใช้หนี้เพื่อหวังผลกำไรเร็วเกินไป แม้เส้นผ่ามือนี้จะทำให้เงินไหลเข้าบ่อย แต่ก็มีแนวโน้มที่ค่าใช้จ่ายจะตามมาหนักถ้าไม่ระมัดระวัง การมีบัญชีแยกสำหรับเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว จะช่วยให้มองภาพการเงินได้ชัดกว่าเดิม ด้านสุขภาพโดยรวมถือว่าดี แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ใครที่ทำงานหนักจนข้ามวันข้ามคืน ควรหาเวลาให้ร่างกายได้ชาร์จใหม่ การออกกำลังกายเบาๆ และการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเป็นประจำ จะช่วยป้องกันปัญหาเล็กๆ ที่อาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้ ระวังระบบทางเดินอาหาร และกล้ามเนื้อที่อาจอ่อนล้าจากท่าทางการทำงานที่ไม่ถูกต้อง จัดสรรเวลานอนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการบริโภคของหนัก หรือเครื่องดื่มที่กระทบการนอนเป็นประจำ ความรักสำหรับคนมีเส้นผ่ามือแบบนี้ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเติบโต หากมีคนรักอยู่แล้ว จะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่มั่นคง มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีข่าวดีทางคนในครอบครัวสำหรับบางคู่ ส่วนคนโสดมีแนวโน้มพบคนที่เข้ากันได้จากกิจกรรมสังคมหรือการทำงาน แต่อย่าลืมพิจารณาคุณค่าและความตั้งใจของอีกฝ่ายมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว หากมีปัญหาเกิดขึ้นให้พูดคุยด้วยความจริงใจและเปิดใจรับฟัง เพราะการสื่อสารที่ชัดเจนจะช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านช่วงท้าทายไปได้ การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้จะส่งเสริมความเป็นอยู่ให้สงบ และเปิดทางให้โชคลาภไหลมา การถวายที่เหมาะสมคือการทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพราะการทำบุญด้วยเจตนาดีจะสะท้อนกลับมาเป็นโอกาสและคนดีในชีวิต การสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ และการบูชาพระพุทธรูปด้วยความเคารพ จะเสริมสร้างความมั่นคงทางใจ ทำให้การตัดสินใจทางการเงินและการงานชัดเจนขึ้น หากต้องการไหว้บูชาเป็นพิเศษ ให้เลือกวันพระหรือวันมงคลที่คุณรู้สึกสงบและตั้งใจจริง อย่าให้เป็นเพียงพิธีกรรมที่ทำเพราะเห็นผู้อื่นทำ แต่จงทำด้วยความตั้งใจและความกตัญญู ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และผู้ใหญ่มีความสำคัญอย่างยิ่ง การแสดงความเคารพและการขอคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณไม่เสียเวลาเดินผิดทาง การกราบไหว้คนที่เกิดในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด และมีเส้นผ่ามือตัดกับนิ้วโป้งนั้น ชะตาชีวิตในรอบปีนี้มีพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสทางการเงินที่ชัดเจน เท้าทีละก้าวจะพบช่องทางรับทรัพย์ที่ไม่คาดคิด ความหมายของเส้นผ่ามือนี้บ่งบอกถึงพลังการดูแลจัดการทรัพย์สินที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม ใครที่มีลักษณะเช่นนี้ มักได้โชคจากธุรกิจเล็กๆ ขยับขยายเป็นงานที่มีรายได้มากขึ้น หรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เริ่มจากทุนไม่มาก แต่เติบโตเร็ว อย่าประมาทกับโอกาสเล็กๆ เพราะหลายครั้งเงินก้อนใหญ่จะมาจากจุดเริ่มต้นที่คนอื่นอาจมองข้าม การงานในภาพรวมจะเป็นไปอย่างราบรื่น หากรู้จักรักษามาตรฐานและไม่ประมาท ผู้ที่ยังหางานอาจได้งานที่ตรงกับความถนัดและมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ผู้ทำธุรกิจมีโอกาสขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะการเชื่อมความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนใหม่ แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่มาจากความรีบเร่งหรือความโลภ เพราะแม้โชคลาภจะเข้ามา แต่หากไม่จัดการอย่างเป็นระบบ รายจ่ายซ้อน รายรับอาจไหลออกเร็วเท่าที่ไหลเข้า ด้านการเงินจะมีจังหวะรับทรัพย์ชัดเจน มีโอกาสได้รับเงินก้อน หรือผลตอบแทนจากงานพิเศษ และการลงทุนระยะสั้นถึงระยะกลาง การออมและการวางแผนภาษีจะช่วยให้ฐานเงินมั่นคงยิ่งขึ้น แนะนำให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งเป็นสำรองฉุกเฉิน และอีกส่วนสำหรับลงทุนที่คุณศึกษาอย่างถี่ถ้วน หลีกเลี่ยงการใช้หนี้เพื่อหวังผลกำไรเร็วเกินไป แม้เส้นผ่ามือนี้จะทำให้เงินไหลเข้าบ่อย แต่ก็มีแนวโน้มที่ค่าใช้จ่ายจะตามมาหนักถ้าไม่ระมัดระวัง การมีบัญชีแยกสำหรับเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว จะช่วยให้มองภาพการเงินได้ชัดกว่าเดิม ด้านสุขภาพโดยรวมถือว่าดี แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ใครที่ทำงานหนักจนข้ามวันข้ามคืน ควรหาเวลาให้ร่างกายได้ชาร์จใหม่ การออกกำลังกายเบาๆ และการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเป็นประจำ จะช่วยป้องกันปัญหาเล็กๆ ที่อาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้ ระวังระบบทางเดินอาหาร และกล้ามเนื้อที่อาจอ่อนล้าจากท่าทางการทำงานที่ไม่ถูกต้อง จัดสรรเวลานอนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการบริโภคของหนัก หรือเครื่องดื่มที่กระทบการนอนเป็นประจำ ความรักสำหรับคนมีเส้นผ่ามือแบบนี้ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเติบโต หากมีคนรักอยู่แล้ว จะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่มั่นคง มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีข่าวดีทางคนในครอบครัวสำหรับบางคู่ ส่วนคนโสดมีแนวโน้มพบคนที่เข้ากันได้จากกิจกรรมสังคมหรือการทำงาน แต่อย่าลืมพิจารณาคุณค่าและความตั้งใจของอีกฝ่ายมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว หากมีปัญหาเกิดขึ้นให้พูดคุยด้วยความจริงใจและเปิดใจรับฟัง เพราะการสื่อสารที่ชัดเจนจะช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านช่วงท้าทายไปได้ การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้จะส่งเสริมความเป็นอยู่ให้สงบ และเปิดทางให้โชคลาภไหลมา การถวายที่เหมาะสมคือการทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพราะการทำบุญด้วยเจตนาดีจะสะท้อนกลับมาเป็นโอกาสและคนดีในชีวิต การสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ และการบูชาพระพุทธรูปด้วยความเคารพ จะเสริมสร้างความมั่นคงทางใจ ทำให้การตัดสินใจทางการเงินและการงานชัดเจนขึ้น หากต้องการไหว้บูชาเป็นพิเศษ ให้เลือกวันพระหรือวันมงคลที่คุณรู้สึกสงบและตั้งใจจริง อย่าให้เป็นเพียงพิธีกรรมที่ทำเพราะเห็นผู้อื่นทำ แต่จงทำด้วยความตั้งใจและความกตัญญู ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ คนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีเส้นผ่ามือตัดกับนิ้วโป้งนั้น ชะตาชีวิตในรอบปีนี้มีพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสทางการเงินที่ชัดเจน เท้าทีละก้าวจะพบช่องทางรับทรัพย์ที่ไม่คาดคิด ความหมายของเส้นผ่ามือนี้บ่งบอกถึงพลังการดูแลจัดการทรัพย์สินที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม ใครที่มีลักษณะเช่นนี้ มักได้โชคจากธุรกิจเล็กๆ ขยับขยายเป็นงานที่มีรายได้มากขึ้น หรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เริ่มจากทุนไม่มาก แต่เติบโตเร็ว อย่าประมาทกับโอกาสเล็กๆ เพราะหลายครั้งเงินก้อนใหญ่จะมาจากจุดเริ่มต้นที่คนอื่นอาจมองข้าม การงานในภาพรวมจะเป็นไปอย่างราบรื่น หากรู้จักรักษามาตรฐานและไม่ประมาท ผู้ที่ยังหางานอาจได้งานที่ตรงกับความถนัดและมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ผู้ทำธุรกิจมีโอกาสขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะการเชื่อมความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนใหม่ แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่มาจากความรีบเร่งหรือความโลภ เพราะแม้โชคลาภจะเข้ามา แต่หากไม่จัดการอย่างเป็นระบบ รายจ่ายซ้อน รายรับอาจไหลออกเร็วเท่าที่ไหลเข้า ด้านการเงินจะมีจังหวะรับทรัพย์ชัดเจน มีโอกาสได้รับเงินก้อน หรือผลตอบแทนจากงานพิเศษ และการลงทุนระยะสั้นถึงระยะกลาง การออมและการวางแผนภาษีจะช่วยให้ฐานเงินมั่นคงยิ่งขึ้น แนะนำให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งเป็นสำรองฉุกเฉิน และอีกส่วนสำหรับลงทุนที่คุณศึกษาอย่างถี่ถ้วน หลีกเลี่ยงการใช้หนี้เพื่อหวังผลกำไรเร็วเกินไป แม้เส้นผ่ามือนี้จะทำให้เงินไหลเข้าบ่อย แต่ก็มีแนวโน้มที่ค่าใช้จ่ายจะตามมาหนักถ้าไม่ระมัดระวัง การมีบัญชีแยกสำหรับเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว จะช่วยให้มองภาพการเงินได้ชัดกว่าเดิม ด้านสุขภาพโดยรวมถือว่าดี แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ใครที่ทำงานหนักจนข้ามวันข้ามคืน ควรหาเวลาให้ร่างกายได้ชาร์จใหม่ การออกกำลังกายเบาๆ และการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเป็นประจำ จะช่วยป้องกันปัญหาเล็กๆ ที่อาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้ ระวังระบบทางเดินอาหาร และกล้ามเนื้อที่อาจอ่อนล้าจากท่าทางการทำงานที่ไม่ถูกต้อง จัดสรรเวลานอนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการบริโภคของหนัก หรือเครื่องดื่มที่กระทบการนอนเป็นประจำ ความรักสำหรับคนมีเส้นผ่ามือแบบนี้ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเติบโต หากมีคนรักอยู่แล้ว จะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่มั่นคง มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีข่าวดีทางคนในครอบครัวสำหรับบางคู่ ส่วนคนโสดมีแนวโน้มพบคนที่เข้ากันได้ จากกิจกรรมสังคมหรือการทำงาน แต่อย่าลืมพิจารณาคุณค่าและความตั้งใจของอีกฝ่ายมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว หากมีปัญหาเกิดขึ้น ให้พูดคุยด้วยความจริงใจและเปิดใจรับฟัง เพราะการสื่อสารที่ชัดเจนจะช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านช่วงท้าทายไปได้ การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้จะส่งเสริมความเป็นอยู่ให้สงบ และเปิดทางให้โชคลาภไหลมา การถวายที่เหมาะสมคือการทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพราะการทำบุญด้วยเจตนาดีจะสะท้อนกลับมาเป็นโอกาสและคนดีในชีวิต การสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ และการบูชาพระพุทธรูปด้วยความเคารพ จะเสริมสร้างความมั่นคงทางใจ ทำให้การตัดสินใจทางการเงินและการงานชัดเจนขึ้น หากต้องการไหว้บูชาเป็นพิเศษ ให้เลือกวันพระหรือวันมงคลที่คุณรู้สึกสงบและตั้งใจจริง อย่าให้เป็นเพียงพิธีกรรมที่ทำเพราะเห็นผู้อื่นทำ แต่จงทำด้วยความตั้งใจและความกตัญญู ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์
คนที่มีเส้นผ่ามือตัดกับนิ้วโป้งและเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเดินทางเข้าหาความมั่งคั่งได้ง่ายกว่าคนทั่วไป เส้นที่ตัดกับนิ้วโป้งนี้บ่งบอกถึงพลังจุดเริ่มต้นของโชคลาภและความสามารถในการดึงทรัพย์เข้ามา เมื่อรวมกับปีเกิด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนกลุ่มนี้ พลังทั้งสองจะผลักดันให้มีโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดคิดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คนเหล่านี้มักได้รับข่าวดีเรื่องรายได้จากแหล่งที่ไม่เด่นชัดในตอนแรก เช่น งานเสริมที่กลายเป็นรายได้หลัก โอกาสลงทุนที่คนอื่นมองข้าม หรือการได้รับมรดกเล็กๆ น้อยๆ ที่ทวีคูณเป็นผลประโยชน์ใหญ่ การเงินจะไหลเวียนดี เงินหมุนเร็ว แต่มีโชคด้านการเพิ่มพูนทรัพย์ ถ้ารู้จักเก็บออมและจัดสรรดี จะมีก้อนเงินเหลือใช้จนมีอิสระในการตัดสินใจทางการงานและชีวิต เรื่องการงาน คนที่มีเส้นลักษณะนี้ มักมีสัญชาตญาณทางธุรกิจสูงและกล้ารับความเสี่ยงเมื่อเห็นโอกาส เหมาะกับงานที่ต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ทำสตาร์ทอัพ งานขาย งานสร้างสรรค์ หรืองานที่ต้องใช้สัมพันธภาพเครือข่าย เพราะนิ้วโป้งเป็นสัญลักษณ์ของการกำหนดทิศทาง การตัดสินใจและการควบคุม คนกล้าตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม จะได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน หากทำงานรับราชการหรือบริษัทใหญ่ ให้ใช้โอกาสจากหน้าที่เล็กๆ ขยายเป็นบทบาทใหญ่ขึ้น ในบางครั้งจะมีโอกาสย้ายไปตำแหน่งที่ได้เงินเดือนสูงขึ้น หรือได้ส่วนแบ่งผลประโยชน์จากผลงานที่สร้างขึ้นเอง ด้านความรัก คนกลุ่มนี้มีเสน่ห์แบบมีเป้าหมาย รักจริงจังและพร้อมให้ความมั่นคงแก่คู่ครอง แต่เพราะการมุ่งมั่นเรื่องเงินและงาน อาจทำให้เวลาให้กับความสัมพันธ์น้อยลง หากไม่ได้ให้ความสำคัญ คู่รักอาจรู้สึกขาดความอบอุ่น ควรสร้างพื้นที่พูดคุย เปิดใจและแสดงความห่วงใยเป็นประจำ คนโสด มีแนวโน้มพบคนที่สนับสนุนเป้าหมายชีวิต หรือคนที่เข้ามาเป็นคู่คิดในเรื่องธุรกิจ ความสัมพันธ์บางครั้งจะเริ่มจากการร่วมงานหรือร่วมลงทุน ด้านสุขภาพ ต้องระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก และการนอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหารและความดัน ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การออกกำลังกายเบาๆ และการควบคุมอาหาร หากมีโรคประจำตัว ควรติดตามการรักษาอย่างสม่ำเสมอ อย่าปล่อยให้ความโลภหรือการวิ่งตามโอกาสมากเกินไปทำให้มองข้ามสัญญาณร่างกาย เป็นคนที่ถ้ามีสุขภาพดี จะสร้างพลังผลักดันทรัพย์ได้ดีกว่าการมีทรัพย์ แต่สุขภาพไม่พร้อม การไหว้พระและการเสริมดวงเล็กๆ น้อยๆ ที่เหมาะกับลักษณะเส้นนี้ คือการทำบุญด้วยการให้โอกาสผู้อื่น เช่น บริจาคให้การศึกษา ช่วยเหลือคนทำมาหากิน การถวายสังฆทานหรือถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ จะช่วยเสริมบารมีด้านการเงิน ทำให้โอกาสทางทรัพย์ไหลมาอย่างไม่ติดขัด การตั้งใจทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ และมีความสม่ำเสมอสำคัญกว่าการทำเพียงครั้งคราว และการจุดธูปเทียนบูชาพระรอบบ้านในวันพระใหญ่ เพื่อขอความเป็นสิริมงคล
ขอปิดท้ายด้วยคำพูดจากใจถึงทุกท่านที่ติดตามรับฟังในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายรับเอาคำแนะนำที่ได้ยินไปเป็นดั่งแสงนำทาง ไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่เป็นแนวทางให้พิจารณาและนำไปปรับใช้ตามสภาพชีวิตของตน หากท่านได้รับโชคลาภหรือมีช่องทางเข้ามา จงยึดหลักความพอดี การรู้จักประมาณตน และการวางแผนจะช่วยให้ความสำเร็จนั้นยั่งยืน อย่าให้ความโลภหรือความเร่งรีบทำลายผลดีที่ท่านได้รับ ความสำเร็จที่แท้จริง เกิดจากความตั้งใจ ความซื่อสัตย์ และการรักษาคำพูดต่อผู้คนรอบข้าง ขอให้ท่านอย่าลืมให้เวลาแก่ครอบครัวและผู้มีพระคุณ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีเป็นทรัพย์สินล้ำค่าที่เงินซื้อไม่ได้ การพูดจาด้วยความเคารพ การขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือ และการตอบแทนเมื่อมีโอกาส ล้วนแต่เป็นการสร้างบารมีที่จะนำความอิ่มเอมใจ และโอกาสดีๆ กลับสู่ชีวิต นอกจากนี้ขอให้ท่านไม่ละเลยการดูแลสุขภาพกายและใจ พักผ่อนให้พอ ออกกำลังกายบ้าง ใส่ใจการรับประทาน และหาเวลาสวดมนต์ภาวนา หรือทำจิตให้สงบเมื่อต้องเผชิญความกดดัน เพราะจิตที่สงบจะนำการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและมีสติ เมื่อท่านตั้งใจทำมาหากินด้วยความสุจริต ใส่ใจรายละเอียด และพร้อมเรียนรู้ปรับปรุงตนเอง โอกาสจะเดินเข้ามา แม้มิได้มาทั้งหมดในครั้งเดียว แต่มันจะมาเป็นระลอกระลอกให้ท่านได้เก็บเกี่ยวและขยายผล อย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ และอย่าละเลยการวางแผนทางการเงินพื้นฐาน เช่นการสำรองฉุกเฉิน และการบันทึกรายรับรายจ่าย ซึ่งจะช่วยให้ท่านมองเห็นเส้นทางทางการเงินได้ชัดเจนขึ้น หากมีสิ่งใดที่ต้องการให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว จงถือความกตัญญูเป็นศูนย์กลางของชีวิต ขอปิดท้ายด้วยคำพูดจากใจถึงทุกท่านที่ติดตามรับฟังในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายรับเอาคำแนะนำที่ได้ยินไปเป็นดั่งแสงนำทาง ไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่เป็นแนวทางให้พิจารณาและนำไปปรับใช้ตามสภาพชีวิตของตน หากท่านได้รับโชคลาภหรือมีช่องทางเข้ามา จงยึดหลักความพอดี การรู้จักประมาณตน และการวางแผนจะช่วยให้ความสำเร็จนั้นยั่งยืน อย่าให้ความโลภหรือความเร่งรีบทำลายผลดีที่ท่านได้รับ ความสำเร็จที่แท้จริง เกิดจากความตั้งใจ ความซื่อสัตย์ และการรักษาคำพูดต่อผู้คนรอบข้าง ขอให้ท่านอย่าลืมให้เวลาแก่ครอบครัวและผู้มีพระคุณ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีเป็นทรัพย์สินล้ำค่าที่เงินซื้อไม่ได้ การพูดจาด้วยความเคารพ การขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือ และการตอบแทนเมื่อมีโอกาส ล้วนแต่เป็นการสร้างบารมีที่จะนำความอิ่มเอมใจ และโอกาสดีๆ กลับสู่ชีวิต นอกจากนี้ขอให้ท่านไม่ละเลยการดูแลสุขภาพกายและใจ พักผ่อนให้พอ ออกกำลังกายบ้าง ใส่ใจการรับประทาน และหาเวลาสวดมนต์ภาวนา หรือทำจิตให้สงบเมื่อต้องเผชิญความกดดัน เพราะจิตที่สงบจะนำการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและมีสติ เมื่อท่านตั้งใจทำมาหากินด้วยความสุจริต ใส่ใจรายละเอียด และพร้อมเรียนรู้ปรับปรุงตนเอง โอกาสจะเดินเข้ามา แม้มิได้มาทั้งหมดในครั้งเดียว แต่มันจะมาเป็นระลอกระลอกให้ท่านได้เก็บเกี่ยวและขยายผล อย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ และอย่าละเลยการวางแผนทางการเงินพื้นฐาน เช่นการสำรองฉุกเฉิน และการบันทึกรายรับรายจ่าย ซึ่งจะช่วยให้ท่านมองเห็นเส้นทางทางการเงินได้ชัดเจนขึ้น หากมีสิ่งใดที่ต้องการให้